อเฮียนจะควรอยู่บ้านอยู่ลาวเนาะแต่ว่าเพื่อนอยากมาเฮ็ดเวียกอยู่ไทยว่าสันซาเพราะว่ากับโฮู้คือกันว่ายอ้อนอย่างเนาะเป็นอย่างจึงมาเฮ็ดอยากอยากมาเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเพราะว่าเฮ็ดเวียกอยู่ลาวมันเดือนมันน้อยคิดแนวไหนจึงออกจากอันเป็นครูนี่ว่าเสียดายว่าเฮียนมานี่บ่บ่เสียหลายเลย <c oughs> คิดไนใจู้จังซีบ่เฮียนเสียเวลาหรอกโสดมกักผููบ่าไทยบ่ ถ้ามีคนมาก,ก็มาเขาก็แบบตื่นเต้นนะไม่เคยมาเดินห้างนีแบบอุ้ยสวยมากดูข้างบน ข้างนอกดูทุกคนไปว้าร้านข้างนอกสวยมากโอ้โยคนหลายแหงทุกคนมาไปเบิ้งวิวกันอย่าเบิ้งนูดไหลายไปเบิ้งวิวกันไป ลงเรือเยอะมากอ่ะทุกคนเนี่ยก็รอลงเรืองามอีลีจับนี่ยาถือกล้องให้หน่อยทุกคนเดยว อันนี้คือแบบเขาตื่นเต้นแหงต้องยับตามกองมี่คือมัข้างนอกนี่เป็นข้างนอกห้างแต่ข้างในห้างก็สวยข้างนอกก็สวยแล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นริมแม่น้ำ <c oughs> จะรีวิวให้แบบสมใจเลยสมใจที่แบบได้มาเราทุกคนเนาะเอาแล้วอยู่ตรงไหนที่มันเป็นน้ำพุอ่ะอันนี้หรือเปล่านี่ไงที่เขาจะเปิดน้ำพุอ่ะหรือเปล่า<อ>นี่แต่ว่ายังไม่ถึงเวลาเปิดนี่นีโอ้ สวยมากเพื่อนก็สวยนะสวยมากว้าวสวยอ่ะอู้อู้ทุกคนสวยสวยงามมากน้ำพูขึ้นพอดีเลยมันน่าจะขึ้นเป็นเวลาเวลาอ้สวยอ่ะ เปียกเปียก,ยกอู้สวยมากเออได้อุ้ยสวยเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวเปียกเฮ้ยมันหดมันหดเฮ้ยมันมีบิดไปบิดมาด้วยกลุ่มให้นางาใช้ยังไงก็ไม่ถูกใจมามาปาดไว้นี้เอา ที่าได้แบบดมาเห็นจังทซี่นั่นนั่นมันจะเป็นอันเป็นแม่น้ําเจ้าพยาเป็นแม่น้ําเจ้าพยานะทุกคนโอ้โอ้อีโฟยเมออย์คนหลายถ่ายรูปปะนนเคยเคยมาบอแบบนี้นะนนนบอขั้งแหลกในชีวิตเมารถบอ ที่มาไก่เติมเนาะไก่เมาลดเลยคนหลายหลายแห่งเนาะทุกคนอันนี้ก็คือในลืมในน้ำตัวเนาะน้องน้องอ้ําเนาะเพื่อนนุษยนั่นเองเพื่อนนุชมาเพื่เพ่อนหักมาจากเวียงจันทร์เนาะเพื่อนวายอยากมาเที่ยวไอคอนสยามวันเสดร์ก็เลยนุชอ่ากันเลยแบบนุชก็เลยให้มาเป็นโมอย่างสินะอ้ตึกนั่นสูงแห่งตึกีอย่างเกาะเดี๋ยวให้เบิ้งนี่นะ ค่ะแม่น้ำเจ้าพญาน่ะทุกคนอันนี้คือแม่น้ำเจ้าพญาเนาะมีเหือแบบลรนไปแล่นมาอู้เหือคัน,นี้งามแหงป้าทุกคนงามมิลีอู้เหือบักใหญ่อันนี้ก็คือแม่น้ำเจ้าพญา สบายดีสบายดีเนาะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับซองนุชซี่สาวลาวอีกแล้วเนาะทุกคนตอนนี้นุชอยู่ที่ห้างไอคอนสยามเนาะอยู่เป็นห้างที่แบบอยู่ติดริมแม่น้ําเจ้าพระยาเลยเนาะทุกคนข,ข้างหลังเนาะข้างหลังเทานี้ก็จะเป็นเฮือ เป็นเรือแบบใหญ่มากเรือที่เขาแบบน่องกินข้าวดินนอกดินเนอร์อย่างสินาปาร์ใหญ่แหงงนะแล้วมื่อนี้กลับมากับมูนอนมูนอ้นองนี่ซือ้อซื้ออย่างนออัมจ้ะซือ้ออ้ำเดอ้อเพิ่นเพินเ่นก็เป็นคนลาเป็นมาจากนครหลวงเวียงจันทน์เพิ่งจะมามาถึงไม่กี่วันนี้เองเนาะก,ก็เลยแบบอยากมาเที่ยวห้างอยู่ที่ออไอคอนสยามนั่นเองเ,องเนาะทุกคนเอ,อแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเฮาสิมาถ,ถามเพื่อนว่าเพื่อนขนาดเป็น เป็นอ่าเป็นผู้สาวลาวที่ว่าเฮียนจบคูมาเนาะแต่ว่าอยากคู่่าเฮียนจบคูมาแล้วเป็นอย่างคืออยากมาเฮดเบียกอยู่ไทยเนาะสิมาถามเพื่อนเบิองอันนี้คือเพื่อนเฮียนจบคูมาได้นี่อันนี้อ่าอ้ำมเป็นอย่างอ่าอ้ำมนี่ he an, he an who, เฮียนเฮียนจบคูคูอย่างคูอนุบาลอ๋อเฮียนจบคูอนุบาลอยู่ลาวเนาะแต่ว่าเพื่อนอยากมาเฮดเบียกอยู่ไทยว่าชั้นซาเพราะว่ากับบู้โ้คือกันว่าย้อนอย่างเนาะเป็นอย่างจึงมาเฮดอ,อยาก ai, าอยากมาเฮดเบียกอยู่ไทยเพราะว่าเฮดเบียกอยู่ลาวฮเงินเดือนมันน้อยอ๋อ บุพอกินเนาะแม่นะข้าว<อ>ม็ดเวทศอยู่ไทยนี่เงินเดือนเท่าไหร่อยู่ไทยอขั้นต่ำก็หมื่นหนึ่งเาะหมื่นหนึ่งทายเฮ็ดไปเรื่อยๆกะอากซีึ้นให้เนาะหัวหน้าเพิ่นกะซีึ้นงานให้เนาะเอ้ยมายืนทั้งนี้งามๆเพิ่น นี่อตอนนี้เราอยู่ที่ห้างไอคอนสยามงามแห้งเนาะทุกคนคือแต่ละคนีิม,มา,า่าเ<ม>บิงน้ำผุเนาะแบบคนหลายแหง้งแล้วก็ตื่นเต้นลายเอาสิมาถาความรู้สึกสาวครูเบิงได้มาเห็นประเทศไทยนี่แบบมู้ซึกจังไดตื่นเต้นคือแบบประเทศไทยคือแบบเป็นประเทศที่สวยงามมากแล้วแต่งตัววันนี้ก็มาดูแบบแจ่มมากว่านอกรึไงไม่ว่านอกสวยเลยนี่เราแต่งตัวแบบคล้ายๆกันเลยเนาะเอาเขาทายหูบอก เอามายืนเกะก,กะเขาเดี๋ยวไปเดี๋ยวเราไปยืนอันบุ้งสิมายืนทนาดหนยืนนี่ก็ได้นี่นนๆๆยืนน uh ี่ก็ได้นี่ เออโอ้คนไลยอันนี้ห้างสยาม,ามอะไรก็แมนไอคอนสยามงามเนาะและการรู้สึกว่าแบบได้เข้ามาประเทศไทยแรกๆอันนี้คือแบบแบบเพิ่งเข้ามาเลยเนาะยังบุเคยได้ยังบุเคยได้แบบไปใส่เลยเพิ่งมาเมื่อเมือมอม่อวันก่อนเนี่ยพาพาเพืพ่อนไปหาห้องกาได้เพิ่งได้ห้องมาเนาะตอนนี้ก็พามาเที่ยวเพราะว่าวันนี้เราหยุดงานเนาะก็เลยมาเที่ยว á, ไอคอนสยามก็อ,อยากมาเที่ยวประเทศไทยอยากมาเห็นนี่แหละว่าความแบบรุ่งเรืองความเจริญนี่อย่างของประเทศไทยนี่นะป้างามแหงเนาะอันนี้คือแบบ คิดว่บุคิดว่ามันสิเป็นห้างงามบน,นี้เนาะแมนมแบบมันอยู่ติดริมแม่น้ําอีกนะสุดย้างามงามอยู่ทางนั้นแล้วเฮานี่สิเป็นเฮือเนาะทุกคนคนหลายแฮงเอาไปย่างหาบอนที่แบบอันนั้นดีกว่าไปไปยุใส่ดีวะไปทางนั้นไป ที่นี่คนหลายคนคนมาเราขึ้นเรือเดี๋ยวแป๊บนึงค่อยไปถามเพื่อนว่าเพื่อนอันคิดจังไรจึงออกจากครูอย่าง,งนี้นะบอเสียดายว่าเราเฮียนจบมาเฮียนกะเฮียนจบแบบจบครูดีดีะนะเอออุ้ยคนคนเยอะวะ่ะเดี๋ยวเราขอขึ้นก่อน คนหลายอะ่ะคนลงจากเหงือลงจากเรงือมาก็มาขึ้นห้างไอคอนสยามนี่เออนี่ฮะยืนอยู่นี่มันยืนยู่นี่เพื่อนเออเขาจะเปิดชมการสแสดงแล้วทุกคนเนาะกาสิมถามเบิงว่าอ,อ่าแบบคิดจังไหนคิดแนวไหนจะง,งอกจากอันเป็นครูนี่วุ้ศีดายวาเฮียนมา่น่บ่เสีลายเลย <c oughs> คิดในใจ พูดจังสีโบเฮียนเสียเวลาหรอกแมนบแมนมัน,ม,นมันเสียเวลาซื้อๆมันบอกเสียเวลาหาเงินเอาเงินเดือนเงินเดือนคู่นี่เท่าไหร่ตอนนั้นก็ล้านห้าถ้าเป็นเงินเงินเงินไทยเท่าไหร่เงินเงินบาทเท่าไหร่สองพันกว่าอ้าวแมนบอกเฮ้ยมือก่อนนี้เพิ่งไปถามเด็กเสิร์ฟอ่าไปถามพนักงานเสิร์ฟที่ร้านเงินเดือนสามพันได้ ประมาณ3 000, 2 0พนี่แหละประมาณนี้แหละุยเงินเดือนครูนี่แบบแต่ว่าครูนี่แบบมันต้องต้องเฮียนมาต้องอีอย่างมาได้มันต้องการการลงทุนสูงและเป็นอย่างเงินเดือนขึ้นหน่อยแน้เนาะทุกคนหน่อยได้สำหรับหนึ่น่นหน่อยเนาะพอก <พอ S 2> ินบ่ละบอ่อพอค่านน้ำมันรถก็เ <c oughs> มือนแล้ว่ะก็เลยแบบตัดสินใจมาให้เรียกยูทายดีกว่าเนาะ<ว> แมนรู้สึกโอเคปะตอนนี้ยังโอเคอยู่ยังโอเคอยู่เพราะว่าเมืองไทยมันสะดวกสบายเนาะแบบไปนั่นมานี่เองนะมีแฟนละวะมีแฟนละยั่โสดอยู่วันนี้แต่งตัวสวยนะอุ้ยตอนนี้เขากําลังจะเปิดน้ําพุแล้วสวยมากทุกคน คือแบบว่ากะแบบมาอยู่ไทยดีกว่าอย่างเช่นะอยู่ไทยแบบเงินเดือนนี่หมืนม่นหมื่นปลายหมื่นปลายก็เทียบกับบ้านเฮาก็อ้หกล้านเพื่อนเออหกล้านเนาะเดี๋ยวนี้เนาะหกล้านกีบก็เดี๋ยวเฮ็ดไปโดนดแล้วเพื่อนกระชิเพิ่มให้ติมอะเนาะอืมก็อยู่ไทยลองอยู่ไทยไปก่อนแล้วยูอยู่ไทยนี่แบบของกินแซบปะแซบอาหารหลายแหงอยากกินอย่างก็ได้กินอีอย่างก็มีหมดเลยแม่ตอนนี้คือแบบว่า เขามันเข้ามาหยืนอยู่ในนี่นะเมื่อกี้เขาหยางพานเข้ามาเนาะอ,อยู่ในห้างเนี่ยบ้าของกินลายเดี๋ยวจักหน่อยค่สิผ้าไปสอกเบิร์กบ้างสิกินอีหยังดีตอนนี้ยังพูดเลยว่าสิกินอีหยังเนาะทุกคนตื่นเต้นเนาะแมน <c oughs> อันนี้คือแวาแท้ๆโสดมันบ้าโสดมักผู้เบาไทยบถ้าถม,มีคนมักก็มัก <c oughs> นี่เนอน้องอ้มน้องอั้มโสดเดินนวดกับโสดคือกันก็มักผู้เบาวไทยเนาะอยากได้ผู้เบาไทยแบบ<ส>เป็นแฟนนี่อย่างสี้นะ ใช่คุณลูกค้านะครับลบเออเลปในท่าน้ำนะครับโอเคนี่่วมีน้ขึ้นนะครับเขาจะเปิดน้ำพุแล้วทุกคนเดี๋ยวเขาไปด้านในเลยนะครับโอเคค่ะ,เ,คคะเดี๋ยวเขาค่อยมาถามมูนเนาะบารู้สึกจังไงแต่บาถามความรู้สึกเพิ่นกับแบบจากอยูไทยหลายกว่าวสันอยากจะบอกว่าเมืองไทยแบบเจริญขนาด มีตึกสูงสูงของกินเยอะมากอยู่ข้างในเมื่อกี้เราเดินเข้ามาแล้วแบบโอ้ว้าวเลยคนหลายเนาะตื่นเต้นบอกคนหลายแบบนี้ตื่นเต้นตอยู่บ้านเฮานี่แบบบ,บ่ามีใ่เนาะนี่เนาะแล้วก็แม่น้ำกันใ่สุดกับแม่น้ำโขงแต่ว่าอันนี้แบบแม่น้ำอันนี้งวดใหญ่ปะเกือบเทียบเท่ากับน้งโขงเลยมั้งแต่จ,จะเลก็กกว่านิดนึงแต่ลึกลึกมากลึกกว่าเพราะว่าเรือ,อน,นี่มันแบบวิ่งได้อ่ะแล้วน้ำพูจะออกมาวันนี้กัน วิ้ยเดี๋ยวสิทาเบงงามแหงเนาะอันนี้คือถ้ามีผูเบาไทยมาจีบนี่เปิดใจปะเปิดเปิดใจเลยรู้สึกว่าแบบ,บาอยุที่พี่หลยสะดวกสบายกว่าบ้านเฮาปะสะดวกสบายแหงอยากไปใส่ก็มีรถไปตรงแบบมีรถมีทั้งรถเมล์รถอันไฟฟ้ามี MRT มีรถอันเรียกตามแอปตามอย่างขนาเนาะได้บนเลยเนาะ คนไทยเนาะมีเนาะแบบขี่เวลาขี่รถแท็กซี่อย่างไปนี่เขาแบบบ่มีแบบว่ามาลวนหลอกลวนล,ล,วนลามีอย่างคือแบบเห็นตามข่าวที่ว่ามันออก่วงนั้นน่ะ่วงอยู่ล้าขนาะมีปะบ่บ่มีบ่เคยเจอเคยเจอเนืะค่บอบอ่เคยเจอคือกันกาคิดว่าซิยูไทยไปโดนปะยังว่าฮูเดืออยู่ไปเรื่อย ก็อย AL nope> totally ู่ไปเรื่อยๆก็ถ้ามีผูบาวาไทยมาจีบก็อยู่ไทยเลยแประมาณนั่นเนาะทุกคนนี่ก็เป็นได้มาถามความรู้สซึกของสาววนี่แหละว่าเพื่อนกระเฮียนจบคูมาอะไะเนาะแล้วก็ตัดสินใจมาเฮ็ดเวียกอยู่ไทยสินะมาอยู่ไทยแบบมามาเที่ยวมาอย่างสินะมาเฮ็ดเบียกดีกว่าเพราะว่า กระดี่าอยู่บ้านเฮาอะไรเนาะบ่ได้ว่าแบบ,แบ,บสิบ้้าเปรียบเทียบมีอย่างดอกแต่ว่บเ้าตามความจริงเนาะตามความจริงก็คืออยู่บ้านเฮานี่มันพออยู่พอกินมีอย่างศินาแล้วก็แบบ มาบรได้เห็นโลกกว้างว่าสันๆเนะมาเมืองไทยนี้ได้เห็นโลกหลายแบบเลยแมนจากที่ทำเราเคยเห็นก็ได้เห็นเรเคยได้กินก็ได้กินเเคยได้ไปไหนก็ได้ไปอันนี้นี่คือมูนุ๊เป็นสาวซ้ำเหนือเนาทุกคนอันนี้อันนี้เป็นคนทางบ้านนุ้นเลยกับเป็นสาวซ้ำเหนือคือกันกับว่าไปกระเลอกระเลอคือกันเนาทุกคนสวยมาก すいませ มอู้ไทยนี้สวยมึงมาเยอะดิสวยมันเยอะมากมตื่นตาตื่นใจเดี๋ยวไปหาของกินอยู่ข้างในเนาะทุกคนข้างในก็สวยไม่แพ้กันเลยมื่อจลุจลุคเข เนื้อจระเข้ว้าวไม่เคยกินแต่ว่าไม่ไม่กลา้าไม่กล้ากินเนี่ยเขาจะขายเป็นไม้เป็นไม้แบบนี้อนีออ่สวยมากทุกคนสวยอะ่ะว้าวอุ้ยอยู่ดูข้างบนว้าว สวยจริงๆโอ้ Ooh, ของใช้เยอะมากว้า wow, วเลยทุกคนของกินของใช้งามปะงามเนาะครั้งแรกสองคนครั้งแรกเหมือนกันมันน่าจะกว้างนะอุ้ยทุกคนเห็นปะอู้ อันนี้แบบสวยอ่ะเป็นผ้าไหมเหรอสวยมากสยเหรอสวยมากขอต้งนันเข้าสู่วดยามดลรอสาวยท่าของท่าของกิน จริงมันมีเยอะนะของกินอ่ะแตเ่เราไม่รู้ว่าจะกินอะไรงไงเลือกไปถูกมันเยอะเกินเยอะเกินแล้วเลือกไม่ถูกแล้วแบบเพื่อนเพื่อนโนดะเขากินยังกินแบบยังกินอาหารแบบญี่ปุ่นยังกินไม่เป็นก็จะกินเป็นพวกอาหารอย่างนี้แหละอาหารไทยๆเนาะไทยๆลาวๆเนี่ยนะเขากินเป็นนี่น้ำเงี้ยวนี่ราคาร้อยหนึ่ง ขนมจีนตอนนี้ก็หาทางกลับอยู่นอทุกคนนุกะสิคอโตกลับก่อนเดอร์ทุกคนเดอหาทางออกก่อนหาทางออกบูเชอร์แล้ววันนี้อันนี้ก็คือจือได้แค่นี้แหละจับได้แค่นี้แหละเอ่วมาทาานี่บอกเพื่อนเมื่อกี้น่ะนี่นี่ลอ็อกอกกันแบบนี้ใช่จับได้โอ้แตงโมลูกบักใหญ่นี่คอโตกลับกอนเดอร์ทุกคนบาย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  นบายบายนี bye. Bye ่เด